ถ้าคำถามของคุณคือวันนี้เบื่อกาแฟแล้วจะกินอะไรดี นี่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีครับบูมโกโก้พลัส 36 in 1 ครับ ไม่ใช่แค่ 3 in 1 สารสกัดเพียบที่สำคัญในนี้มีฟินูลินครับ มีโปรตีน มีใยอาหารสูงครับ 1 กล่องมี 10 ซอง และที่ดีที่สุดก็คือชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น เดี๋ยวผมจะกินแบบเย็นๆให้ดูไม่ยากเลย ฉีกเท นี่ นี่ ใช่ใส่น้ำแข็ง
ไม่ใช่เทลงแก้ว
ลงแก้วเหรอไม่เขียนไว้ในนี้ว่าเทลงแก้วด้วย เอาใหม่ หยิบแก้วมาเดี๋ยววันหลังเขียนไว้สำหรับวิธีการกินเลย ย้ำว่า1กล่องมี10ซองครับนี่ฮะฉีกเท เดี๋ยวคนเทผิดเทบนโต๊ะไม่ได้
เทน้ำใส่แก้ว
เทน้ำใส่แก้วโอ้ยดักคอดักคอแค่นี้ปั๊บ
ครับ
คนก่อนเลย รสชาติดาร์กโกโก้แท้เข้มข้นนะครับ
รู้ได้ไงยังไม่ได้กิน
เฮ้ยเขาเขียนไว้ไงสคริปต์ก็บอกไว้ จากนั้นใส่น้ำแข็ง
อันนี้ถ้ากินน้ำร้อนได้ไหมครับ
กินได้ครับกินน้ำร้อนก็ได้ครับแต่ปากจะพองนะอะไรวะเนี่ยหมายถึงชงในน้ำร้อนได้ครับผม บอกเลยเราจะจบแบบฟุ้งๆเอากล้องลงจบแค่นี้นะซื้อได้ที่ตัวแทน The Icon Group ทั่วประเทศ